สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หมู่แอ๋มมาจังหวัดมุกดาหาร มากินหมูหันค่ะ ไม่ได้มากันสองคนนะคะ พาคุณยายแล้วก็ครอบครัวมาด้วย ครอบครัวหมู่เท่แล้วก็ครอบครัวหมู่แอ๋ม วันนี้จัดเต็มคาราเบลเลยค่ะ
ขึ้นวัดภูมิมโนรมค่ะทุกคน
แล้วก็พาครอบครัวมาทำบุญด้วยค่ะ ไปดูกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ตอนนี้ยายอยู่ไหนคะยาย
อยู่แก่งกระเบาค่ะ
จังหวัดอะไร
นครพนมมุกดาหารลืม
โอ้ อยู่แก่งกระเบามุกดาหาร ยายบอกว่ายายอยากมากินอะไรวันนี้
กินหมูหัน
เอาทุกคนวันนี้นะคะ ยายบาดเจ็บด้วยนะยายอาจจะเดินช้านิดนึงยายเป็นอะไรคะยาย
หมากัด
หมากัดหมากัด
ว่าภาษาว่าถ้าหมากัด
หมากัดไหนไหนฉีดยายัง
ฉีดแล้วฉีดแล้ว
โอ้โห ก็วันนี้ปลอบใจค่ะ พายายมากินหมูหัน ให้ยายหายไวๆเนาะโอเคค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้พายายไปกินหมูหันนะคะ ทุกคนไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลย
เดินเที่ยวไหวยายไหวไหมครับยาย
ยายไหวไหมไหว
ไหวไหว
ไหวไหว
วันนี้เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย คุณยายโดนหมากัดค่ะ แต่ก็ยังไหวอยากมาเที่ยวกับลูกหลานก็เลยพากันมาจ้ามุกดาหารก็หิวค่ะพี่น้องพลาดบ่ได้เลย แก่งกระเบาก็ต้องกินหมูหัน บอกเลยว่าบรรยากาศดีมาก
วิวดีอยู่
วิวดีมาก
ในการเลยวะ
ใช่ค่ะ
เหมือนฝนจะตกแล้วเนี่ยโอ้โห
พอเราเลือกที่นั่งได้แล้วหมูแอมก็จะทำการสั่งกับข้าวค่ะพี่น้องหมูหันหนึ่งตัวแบบจุกๆ
เป็นไงครับยายครับ
แซ่บ
ไม่ได้เข่าปาก
แซ่บแซ่บแซ่บ
ยังไม่เข้าปากเลย
แซ่บแซ่บ
พี่น้อง
แซ่บ
ชิมเบิ้ง
แซ่บเนาะ เนาะเอ็มเนาะแซ่บเนาะ
อร่อยเนาะระหว่างรอหมูหัน แซ่บยอด
ก็จะได้
ระหว่างที่รอหมูหันก็มาแล้วค่ะทุกคน บอกเลยว่านานๆทีได้ทานนะคะ ตื่นเต้นสุดๆ เมนูนี้หมูเท่ชอบบักยังคักเลยค่ะพี่น้องขออนุญาตซิมก่อนเด้อค่ะ
โอ้ทุกคน ครั้งแรกน้อง
แซ่บบ่เอ็ม
ยายลองไหม
เหมือนกันกรอบๆครับต้องกินที่พูด
เจ้าคือจะลองตอนใหญ่เลย
มันกรอบๆนะยาย
เออเอา
นี่ครับหนังด้วยครับลองหนังนะครับ
ยายบอกว่าถึกใจคักแซ่บบักยังคักเลยว่าสันคุณพ่อก็ลองหน่อยแล้วกันแซ่บว่าสันหมูแอมก็จัดไปอีกหนึ่งคำค่ะ
ชิ้นนี้เพื่อทุกคน
แบ่งไปแม่เอ็มแบบนี้แบ่งเลยพี่
หมูเทศกลืนน้ำลายแล้ว
อืม
เป็นไง อร่อยไหม ผมใจอยาก พ่อกลืนน้ำลายแล้วพ่อ
หมูหันรอบนี้ครัวหมู่แอมถึกใจคักค่ะพี่น้องค่ะ อร่อยมากๆ กรอบนอกนุ่มใน
กรอบมาก
มาก
อย่ากินแบบนี้ซุมื้อเด้
ซุมื้อเลยวะยาย
เออ
เอาแล้ว
อร่อย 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 แซ่บ
บ่ทันเห็น
เออ อร่อยเลยยาย
แซ่บ อ่ะ ลูกเขยน่ะกินกระดูก
อ้าว
หลานเขยน่ะกินเนื้อ ลาเมดน่ะกินเนื้อ
ว้า
ลูกเขยกินกระดูก แม่เฒ่า เออ
โหดร้าย
เออ อย่าแก้คืนเด้อ แม่เฒ่าบ่หลับได้เลย
ไปไหนต่อครับนี่
เราจะไปวัดมโนรมนะคะ
โอ้ย พายายไปวัดวะ
ใช่ พายายไปวัด นำไปก่อนละ
โอเค
ไปวัดกันค่ะ
กินข้าวแล้วแล้ว พากันอิ่มแล้ว หมู่แอมก็สิพาครอบครัวไปวัดทำบุญค่ะพี่น้อง
เป็นไงครับ
ตอนนี้กำลังขึ้นวัดภูมิมโนรมค่ะทุกคน
มีโอกาสได้พักรถนะ พักที่ได้พัก ไหวปะ
ไหวแน่นอน
เอ้า ยายเลย
ยายล่ะ
เอ้า ครับ ถอยนี้เลยครับ ถอยนี้เลยครับ มือบอกมือ
หมู่แอมหมู่เท่กับครอบครัวก็เพิ่งเคยมาครั้งแรกค่ะพี่น้อง บอกเลยว่าสวยมากๆเลยนะคะ หมู่แอมหมู่เท่ก็ขึ้นมาสูงสุด มองเห็นประเทศ สปป.ลาวเลยจ้า สวัสดีเด้อค่ะ พี่น้อง FC สปป.ลาวเด้อ สำบายดีค่ะ เห็นฮอดนครพนมค่ะ ขึ้นมาข้างบนลมเย็นสบาย ไม่ร้อนเลยค่ะทุกคน เมฆฝนฟ้าก็เป็นใจขนาดมื้อนี้ หมู่แอมหมู่เท่ก็เอาบุญมาฝากพี่น้องเด้อค่ะ สาธุ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปจังหวัดไหนดีคะทุกคน